สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Shyss Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมาไกด์วิธีการเล่นกระต่ายสายยาเก็บเลเวลด่านชาบูนะครับ ซึ่งเป็นด่านเก็บเลเวลตั้งแต่ เวลห้าสิบถึงเจ็ดสิบเลยก็น่าจะได้มั้งครับเนี่ยแต่ว่า ถ้าใครเล่นกระต่ายก็แนะนำให้มาสักเวลห้าห้าก็น่าจะเล่นสบายแหละ มันจะแบบมี stat กับมี skill สายซีอะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไง <laughs> แต่แต่บอกตรงนี้นะว่าผมก็แบบเล่นไม่เก่งมาก เดี๋ยวรอรอชมรอชม นี่ก็ เข้าเกมกันมาแล้วนะครับผม ด่าน ชาบูนี้น่าจะมีสักประมาณ ห้าด่านหรือเปล่าด่านนี้นะครับก็ ให้วิ่ง วิ่งเข้าหอคอยเพื่อที่เราจะได้แบบไปชาบูกัน <laughs> ครับก็ด่านนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะให้หมาวิ่งแต่ว่าถ้าแบบที่ใครไม่มีหมาก็อาจจะเป็นแบบ กิ้งก่าเอมูแล้วก็วิ่งก็ได้อะไรเงี้ยต้องเป็นตัวที่แบบวิ่งเร็วๆหน่อยซึ่งหมาเนี่ยมันจะแบบมี buff ร่างดำครับทำให้แบบวิ่ง speed ขึ้นไปสิบ สิบเอ็ดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไว ระหว่างนี้คนที่เหลือก็รอ รอไป นั่นโหยชาบูก็ขึ้นดีมากมันจะได้ อี พี ประมาณ ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่นถึงหมื่นสองอะไรประมาณนี้ครับถ้าแบบกดคูณด้วยนะยิ่งไวมัน แล้วมันก็จบแค่ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ว่าที่ผมเล่นกันเนี่ยจบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีก็จบแล้วถ้าแบบเป็นทีมที่แบบมีหมาเบสสักสองตัวหมาเจ้าสองตัวอะไรอย่างงี้ ไว เพราะว่ามันแบบตี damage หมดแล้วก็ทำให้เกมจบไว อันนี้ก็เวลตันแล้วแหละมาพาเพื่อนๆในกิลเวล มีแกะกิ้งก่าแล้วก็มีหมาคนหนึ่งว่ายังไม่หกสิบเลย นี่ครับเมื่อเขาวิ่งเข้าไปสู่หอคอยแล้วมันก็จะมาโผล่แบบนี้ เหมือนเดิม แบบนี้ครับให้ตี Frost Tower แปดต้นนะฮะแปดเสา <laughs> แปดต้น ก็ก็จะเข้าไปข้างในได้แล้วมันก็จะขึ้นลิฟต์ไปเรื่อยๆไปหาแบบชั้นบนสุดก็คือแบบหอคอยเวเนล่านะครับ ส่วนใครที่เล่นกระต่ายสายยานะครับก็แนะนำยีอิมให้เพื่อน เอ็ม สาม มันจะกัน burn กับกัน frost ได้ ไม่ให้เพื่อนโดน slow อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าแบบ มีแกะสายซีแล้ว ก็ <laughs> ไม่น่าจะจำเป็นแล้วนะกระต่าย เพราะว่าแกะสายซีมันก็แบบไม่โดน slow แล้วไง แต่ว่าตอนนี้มีกระต่ายมันก็ดี มันก็ทำให้เกมจบไวขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ รอ รอตีครบแปดเสา เมื่อตีถึงประมาณสี่เสาแล้วนะครับ ตัวไอ้เพนกวินมันก็จะออกมา ถ้าใครอยากเก็บเวลก็ ไปตีมันก็ได้ แต่ว่า อืม ไม่ต้องตีหรอกเสียเวลา <laughs> ตีเสาให้ครบแล้วก็เข้าไปข้างในเลยดีกว่า เวลน่าจะแบบขึ้นไวกว่า คิดว่า อืม ถ้าคนที่แบบมีงบสูงก็คือแบบซื้อแบบชาบูได้รัวๆอะไรเงี้ย ผมว่าเล่นวิ่งแล้วก็เอา อี พี บอลรอบละ สองพัน นะ ไวกว่าแบบเคลียร์ตามทางอะไรประมาณนี้ครับ ตัวถ้าแบบเล่นแบบวิ่งเน้นทำรอบน่าจะได้ อี พี เยอะกว่าแบบ ตีวันเก็บไปตามทาง แต่อย่างผมเนี้ยก็เล่นชิวๆก็คือแบบ ตีทุกด่านเลย เล่นแบบประหยัดเงิน โอเค <coughs> ด่านนี้นะครับก็จะให้น้องแก่เป็น The แบก คือให้เพื่อนๆทุกคนนะครับวิ่งไปเปิดสามเสา แล้วไอ้ตัว Frost Penguin น่ะ มันก็จะแบบออกมาเยอะๆอะไรเงี้ย เราก็จะแบบจะได้ Holy Clear ทีเดียว แต่ว่าถ้าแบบ เรา Holy ไปก่อนเงี้ย มันก็จะแบบ มันก็จะมัน มันตัว เพนกวิน มันก็จะตกไปเรื่อยอะไรเงี้ย มันก็แบบทำให้แบบ เออ โฮไปก็ไม่คุ้มเบิร์มานาด้วย เราแบบ เน้นโฮตอนที่มันตกลงมาทั้งหมดเลยก็น่าจะดีกว่าอะไรนะประมาณนี้ครับ เมื่อเปิดเสามานะครบทั้งสามเสานะครับ แล้วก็ฆ่าเพนกวินทั้งหมดแล้ว มันก็จะแบบ มันก็จะพาเราขึ้นเลยไปด่านถัดไป อ่า แล้วผ่านกันมากี่ด่านแล้วนะ วิ่งด่านแรก แล้วก็เข้าประตูด่านที่สอง อันนี้ก็จะเป็นด่านที่สามแล้วนะครับ นี่ อ่า สำหรับใครที่เล่นกระต่ายนะครับ ก็เก็บยา เอช พี แล้วก็ยิงอิมให้แกะ มันจะกัน burn ด้วย อิมสาม แกะจะได้แบบมานาไม่หมดอะไรเงี้ยแล้วก็ยิงอิมให้หมากับให้เอ่อ ให้หมาทั้งสองตัวนะครับ เพื่อที่จะแบบกันฟอร์แล้วก็กันโดน burn จะได้แบบ เออ ยังไงดี <laughs> ก็วิ่งไวขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าแบบไม่โดนฟอร์ส่วนกิ้งก่านะครับ ผมก็จะแบบ ให้เพื่อนวิ่งนำไปก่อนเลย เพราะว่า เขามี immune อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ immune สี่ อันนี้แกะเพื่อนผมทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เกือบตาย นี่มันก็จะกันมีมีกระต่ายตอนนี้มันก็ดีนะครับมันกันโดน burn ทำให้แบบ mana ไม่หมดแต่ว่า ถ้าแบบจะเน้นแบบกันโดน burn ใช่ไหมเอาแพนกวินมาแบบให้ mana แทนก็ได้ใช่ไหมล่ะมันก็แบบ จริงๆมันเกมนี้มันสามารถเอาตัวมาแทนได้หลายตัวเหมือนเหมือนกันเพราะว่ามัน อาชีพแต่ละอาชีพมันก็พิเศษต่างกันไปอะไรเงี้ยครับ แต่พักหลังๆมาไม่ เหมือนจะแบบไม่ค่อยมีคนรับแพนกวินลงดังแล้วนะแหวะ <laughs> ลงดังเพราะว่ามันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบ มันทำได้แค่เป็นถัง mana damage มันยังน้อยอยู่อะไรประมาณเนี้ย คืออันนี้ผมก็แบบ ไม่ใช่ main แพนกวินไง แต่ว่าถ้าถ้าเป็นตอน patch ห้าห้าผมลงกับแพนกวินนะเพราะแบบ mana ไม่พอแต่แบบพอเราหกสิบหกห้าแล้วเงี้ยผมก็แบบ เออลงคนเดียวก็ไหวนะแกะตัวเดียวก็ไหวอะไรเงี้ย อันนี้ผมเล่นสอง ไอ ดีนะเล่นแกะด้วยเดี๋ยวถ้าว่างๆอัดคิวแกะลง ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ฆ่าไอ้ตัวที่ลอยๆเมื่อกี้มัน drop silver bar ด้วยนะทุกคนต้องฆ่า อืม พอฆ่าเสร็จปุ๊บมันเหมือนจะต้องฆ่าประมาณ สามรอบมันถึงจะขึ้นไปที่ tower ชั้นถัดไปนะครับมันจะมีด่าน ขึ้น tower เนี่ยประมาณสองด่านแล้วก็ค่อยเจอขวาง โอ้ยเนี่ยพอพอมันไม่มีประตูถัดไปแล้วครับมันก็หมายถึง หมายความว่าเรากำลังจะไปทัดชั้นถัดไปก็ให้เตรียมตัวไว้ ชิลมากพอแบบพอเราเวลหกสิบหกห้าเนี่ยลงชาบูสบายเลยพวกไอติมแกะพวกปืนตุ๋นน้ำแข็งเนี่ยราคาตกมากเลยจากที่แบบตอน patch ห้าห้า ชิ้นละประมาณพันหนึ่งเนี้ยก็ตกเหลือแบบ สองสามร้อยเบาๆโอ้ยลม <laughs> เลขเคสเลขเคสก็ยังเอ็มให้เพื่อนเหมือนเดิมนะครับ เอ็ม สาม จริงๆไม่ต้องมีกระต่ายก็ได้นะแต่ว่ามีมันก็ชิวอะ mana มันไม่หมดเลยนะตอนผมเล่นแกะ เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูอะไรตอนชั้นกว้าง รอก่อนรอก่อนยังไม่ถึงเวลา <laughs> เห็นไหมเห็นเพื่อนผมไหมไม่มีใครติดฟอยกันเลยสักคน เพราะเราไงล่ะเพราะเราไงล่ะ อันนี้เพื่อนใส่ชุดแกดาแดงหกสิบนะครับสวยมากอยากได้เลย สีดำ อืม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ก็เล่นเหมือนหอคอยชั้นแรกเลยนะครับ ก็ทำเอ่อเล่นประมาณสองหอคอย ใช่ใช่แล้วพอจากหอคอยเนี้ยก็จะไปชั้นสามให้เราสังเกตนะครับว่ามันไม่มีประตูถัดไปแล้วใช่ไหม ต่อไปก็ชั้นกวางแล้วนะครับ ก็เต็มตัวเต็มใจไว้ เตรียมยาไว้ให้ดีๆ นี่ มาถึงชั้นฟางแล้ว คือผมอะเพิ่งไปทำแบบ ปลาเส้นบวกชาสี่สิบมา ว่าจะลองเทสดูว่าแบบ เฮ้ยมันจะก้อน ควางนานกี่วิเฮ้ยพูดไม่ชัดอะแก เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชม นี่มาแล้วทุกคน มาถึงนะครับก็ <laughs> กินเลพิดแล้วก็วางยา เอส พี เอ็ม พี ก็ว่ากันไป อันนี้ก็วางเผื่อแกะด้วยก็ดีนะครับ แกะมันจะได้ Quick Heal ได้รัวๆเพราะว่า Quick Heal มันใช้ยา เอส พี ด้วย <coughs> น่าจะตุยแล้ว นี่กินปลาเส้นโชว์ เอ่อปลาเส้นมันทับกับแซนด์วิชนะครับ ต้องเลือกว่าจะกินปลาเส้นหรือกินแซนด์วิช อืม ถ้ากินปลาเส้นมันก็ไม่ได้เลือดใช่ไหมน่ะ แห่งกวางก็ต้องใช้เลือดอยู่ แต่ว่าผมอะวิดเยอะอยู่ น่าจะไหว เก็บไอพีเฮ้ยจะก้อนตั้งนานแล้ว แต่แบบเพื่อนก็คือแย่งเก็บไอพีหมดเลย นี่ก้อนสองตัวนะครับแบบ จุกๆ แล้วก็กินยาปลาเส้นบวกชาสี่สิบเข้าไปอีก เน้นๆ ไม่ได้เดินแน่จะขวาง โอ้ยเร็วมาก อีตัวยังไม่หายเลย โหดจัด เฮ้ยผมลืมดูว่าก้อนทั้งหมดกี่วิแต่แบบโห <laughs> ควางตายในเซตเดียว เทพไหม เทพไหม ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ ครับโอ้ยจริงๆ ตอนที่ patch ห้าห้ายากที่สุดคือชั้นกวางเว้ย แต่แบบ เออพอ patch หกสิบหกห้ามาแบบเล่นกันชิลมาก แบบตีแบบ สามสิบวิก็ตายแล้วนะครับชั้นกวาง เออผมแนะนำอย่างหนึ่งใครที่แบบลงดันนะแล้วแบบมานาไม่พอเงี้ย แนะนำให้เอาตัวกิ้งก่ามาด้วย กิ้งก่าเขาจะแบบมี skill เกาะกองไฟ ถ้าเราไปนั่งตรงกองไฟอ่ะ มันก็จะฟื้นเลือดฟื้น เอ็ม พี มานาอะไรเงี้ย ชิวๆเลย แบบมานาไม่มีวันหมดอะไรประมาณเนี้ย ถือว่ามีกิ้งก่าก็ดีครับ <coughs> ถ้าเดี๋ยวนี้เหมือนชาบูมันลงง่ายไหม นี่นี่อันนี้ skill กองไฟ เหมือนชาบูมันลงง่ายใช่หรือเปล่า เพราะว่าแบบเห็นเพื่อนอะ ไม่ใช่เห็นเพื่อน เห็นในกลุ่มเฟซอะเขารับจ้างพาลงชาบูกัน ก็คือแกะหนึ่งหมาหนึ่งอะไรเงี้ย รอบละห้าสิบบาท แล้วก็ใครที่แบบมีกำลังจะจ้างอะ ผมว่าจ้างก็คุ้มนะ เพราะว่ามันแบบ ได้อีกพีรอบละประมาณ หนึ่งหมื่นเงี้ย เรา เออ มันก็คุ้มดีใช่ไหมล่ะ ก่อนก่อน เฮ้ย ล้มอ่ะ <laughs> เขิน แต่ไม่เป็นไร คืออย่างเงี้ย คือเห็น เห็นเขารับจ้างกันในกลุ่มนะว่าแบบ รับจ้างพาลงชาบูรอบละห้าสิบบาท แล้วมันได้ อี พี หนึ่งหมื่นอะ รอบหนึ่งก็ตกประมาณสามสิบนาทีอะ มันถ้าแบบเวลประมาณห้าสิบอะ รอบสองรอบมันก็เวล up แล้วนะครับ กดคูณ หนึ่งจุดห้า ด้วย ก็ถือว่าแบบ ประหยัดเวลา เราเอาเวลาที่แบบจ่ายเงินในการจ้างเก็บเวลไป ไปทำอย่างอื่น เพราะว่าถ้าเราเวลเองในแปดทับหกอะ โห เวลขึ้นช้ามากทุกคน ถ้าใครมีกำลังทรัพย์อะ แบบไม่ได้เล่นชิวๆเน้นรีบหน่อยเงี้ย ก็แนะนำนะว่าแบบ เฮ้ยตายอะแก <laughs> มัวแต่เมามอยเออ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว เออ พูดถึงว่าถ้าแบบมีกำลังในการจ้างอะ เอาเวลาที่เรามีอะไปหาเงินเพื่อมาจ้างอะ คุ้มกว่านะ เพราะแบบ ห้าสิบบาทได้หนึ่งหมื่น อี พี อะ ผมว่ามันแบบ แล้วในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเนี้ย มันประหยัดเวลาประหยัด พลังชีวิตไปเยอะเลย เราก็จะแบบได้มีเวลาทำนู่นทำนั่นทำนี่ อืม เอ้ย แต่เมื่อกี้ผมตาย ไม่เป็นไรหรอก เออ พอจบด่านกวางใช่ไหมครับ ก็จะมาถึงห้องป่าป่าเพนกวินที่มันมีเพนกวินสามตัวเมื่อกี้ที่ผมก้อนไม่โดน <laughs> ก้อนละลม ก็จะมาถึงเหมือนจะเป็นแบบข้างนอกหอคอยเพื่อเข้าไปสู่เวนิโลของจริงละ อันนี้ก็จะเป็นด่านที่สี่แล้วใช่ไหม เออ รอชม รอชม ก็ให้หมาวิ่งเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีไอ้ตัวลอยๆสีฟ้าๆแบบเมื่อกี้อยู่หนึ่งตัว เวลาอยู่สุดทางเดิน ก็จะให้เพื่อนที่เป็นหมาเนี่ย เปิด ร่างดำแล้วก็วิ่งไปตีเลย เพื่อที่แบบ คนอื่นจะแบบชิวๆรอชนะ ประมาณนี้ครับ แต่อย่างนี้อาจจะตาย ระหว่างนี้ก็รอเพื่อนสักครู่ อืม ก้อนแม่ง ก้อนนานมาก อันนี้คือกระต่ายผมใส่เช็ดแบบ เซ็ตชาเนาะ มันก็แบบทำให้ก้อนนานขึ้น แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นหนอน หนอนน้อย หนอนน้อยของผมนะครับ มันก็จะแบบบวกชา ถ้าแบบเวลเก้าเนี่ยบวกชายี่สิบเลย ดีมาก เอาไว้แบบก้อนนานๆ แล้วก็แบบพวกยิงยิงยายิงแข็มอะไรเงี้ยมันก็ทำนานมากขึ้นด้วย นี่นะครับ เมื่อเพื่อนผมแบบ ตีไอ้ตัวที่มันลอยฟ้าเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะแบบ ใกล้ละใกล้สู่หอคอยเวเนโรของจริงแล้วอันนี้มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นแบบเขาวงกตไหมบันได บันไดวนนะครับ ก็วนขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดอ่ะ มันจะมีทางออก นะครับ เมื่อแบบวนไปถึงชั้นบนสุดแล้วเงี้ย เรา เข้าเส้นไปอ่ะ คราวนี้แหละถึงเวเนโรของจริงละ ไม่ไม่ติงหนัง เออ เดี๋ยวรอเพื่อนวิ่งแป๊บผมก็รอป่าป่าเพนกวินอยู่ข้างล่าง เดินเล่นนะครับ เฮ้ยแบบเนี้ยชอบนะ สวยดี สวยกว่าแบบดันน้ำแต่ว่า แต่ว่าดันน้ำก็แบบ ก็โอเคนะ ผมก็ชอบ อยากอยากลงดันน้ำมากกว่า เพราะแบบชาบูมันง่ายไปแล้วไง มันแบบ ไม่มีอะไรแชร์อะไรเราแล้วอ่ะ นอกจากดันน้ำก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ดันน้ำจะเข้านะ รอไป จะเอากระต่ายไปลง แต่ว่ามันลงได้แค่สี่คนเองอะไม่รู้ว่ากระต่ายแบบจำเป็นไหม เพราะว่าตอนที่ผมเล่นโค้ดเบต้าผมอะเอาแกะไปลงเว้ย มันก็แบบ เออ ดี ดีหน่อย เล่นแกะ นี่ครับ พอมาถึงใครจะเข้าเส้นเลยก็ได้ ถ้าแบบมีมานะ เอ็ม พี มากพอ หรือว่าใครจะแบบพักก่อนอยู่หน้าเส้นอะไรเงี้ย เน้นชั่วดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็เสร็จตักลงมาแล้ว ก็ เล่นให้มันแบบจบๆไป ไม่ใช่แบบ เดี๋ยวแบบวิ่งเข้าเส้นเลย แล้วแบบเพื่อนยังไม่พร้อมอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะตายกันทั้งทีม นี่ก็ รอคุณเวเนโรนะครับ ทำหน้าที่ พูดเยอะพูดแย่ เดี๋ยวตายแน่ เราจะฆ่ามันกันนะครับ นี่ก็มาถึงแล้ว ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ ผมจะแบบ ผมจะอะไร <laughs> ผมก็จะกิน อุ้ยเก็บยาไม่ได้ ผมก็จะกินลาพิษนะคะ แล้วก็ยิงกันตายให้เพื่อนๆทุกคน ยิงกันตายหนึ่งเข็ม แล้วก็เดี๋ยวจะยิงยาเลือดให้แกะ อุ้ย ยิงอิมเฉยเลย <laughs> ยิงยาเลือดไม่ได้แล้ว ก็นี่แหละครับ ก็จะยิงกันตายให้กับ ให้หมาด้วย ก็คือยิงกันตายให้ทุกคนในตี้แหละ แล้วก็ยิงยาเลือดให้สัก สองเข็มสามเข็มสี่เข็มก็ได้นะครับ อะไรอย่างงี้ แต่ว่ามานาผมหมดผมไม่ยิงละเปลือง <laughs> คือแบบคนในกิลไงครับ เล่นขำๆ แต่ว่าถ้าแบบไปตีนอกไงก็แบบต้องเตรียมปั๊มหน่อย อันนี้มาลองขำๆนะครับ เผื่อดอกอะไรดีๆกับชาวบ้านเขาบ้าง ตายแน่ เจ้าเวเนโร นี่เทพไฟก็จะมาช่วยเราแล้วนะครับ คือแค่ผ่านชั้นกว้างอ่ะ มันก็ชนะแล้วอ่ะ เพราะว่าตอนด่านบอสเราก็ไม่ต้องตีบอสเลยอะตีแค่แบบคิดตันหกลูกเงี้ย ก็จบแล้ว เทพไฟได้โปรดช่วยเหลือข้าด้วยเถิด ครับ ก็ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ รอเทพไฟตี ช่วยเรา ก็เล่นเท่ๆ รอไป <coughs> มันไม่มีอะไรทำแล้วอะนอกจากรอแบบเทพไฟตีเสร็จ <coughs> นี่นะครับ เทพไฟก็ ตีจนเวเนโรใกล้จะตายละ ผมอยากโบกอะคือจริงๆแบบเพื่อนผมโบกได้ด้วยอะตอนแบบ เวเนโรเลือดเหลือประมาณสามร้อยใช่ไหม มันต้องแบบการระยะโบก ใช่ แล้ว <coughs> แต่ว่าโบกได้ธนูมาแบบแย่เลย น่าจะแบบได้ไอ้ตรงไอติม <laughs> อะไรอย่างงี้ เฮ้ย ในที่สุดมันก็ตาย เรานี่มันเก่งจริงๆอืม อืมอืมอืมเดี๋ยวจะพาไปดูตอนของตอนจบว่าได้อะไร แต่แต่ผมลงอะ <laughs> ไม่เคยได้ติมเลยอะปืนน้ำแข็งตุ่นก็ไม่ได้แบบ ลงมาจะร้อยกว่ารอบแหละแบบ เล่นแต่ชาบูจริง คือแบบเวลเวลตามดันมันน่าเบื่อไงก็แบบไม่ค่อยเวลก็ลงชาบูดีกว่า อืม เอาล่ะท่านผู้ชม เฮ้ย จบนั้นแล้ว เดี๋ยวมาดู เฮ้ย ได้ปีก ก็ พอขายได้เอ่ม ยี่สิบบาท <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็มาไกด์สำหรับกระต่ายสายยาใครที่แบบเป็นกระต่ายสายยาอยากลงชาบูก็ อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่า ถ้าไปหาตีนอกอะ ส่วนใหญ่ไม่มีคนรับหรอก โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย